มาดูทุกคนมี มีเต่านะครับผมแล้วก็จะมีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย จุดอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะมีไฟมีไฟส่องสว่างด้วยทุกคนข้างล่างนะครับผมตอนนี้เขาเปิดอยู่นะครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมอยู่ที่คลองช่องนนทรีเฟสสามนะครับผมซึ่งล่าสุดนี้คลองช่องนนทรีเฟสสามนะครับก็ได้มีการ ทำเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่ทุกคน สวยมากครับต้นมงต้นไม้นะครับผมพื้นที่สีเขียวแล้วก็จะมีรูปปั้นทุกคนมีรูปปั้นตั้งอยู่ตามจุดต่างๆนะครับผม ว้าว นะครับ ล่าสุดทำเสร็จแล้วนะครับผมทั้งต้นไม้ ก็ เอามาใส่กระถางแล้วนะครับนี่ กำลังจะเติบโตนะครับผม สวยนะ น่ามาเดินครับผม นี่นะครับผมข้างหน้าก็จะมีรูปปั้นครับมีรูปปั้นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ จัดเต็มเรื่องพื้นที่สีเขียวนะครับผมต้นไม้นี่เยอะมาก นี่คือรูปปั้นครับ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรครับ มีด้วยครับ ก็สามารถมานั่งแบบชิลๆได้นะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นสถานี บี อาร์ ที นะครับ ตรงบริเวณ ซอย นราธิวาสราชนครินทร์ สิบเอ็ด จะสังเกตว่าเขาจะเปิดไฟนะครับผม นี่จุดนี้ ข้างหน้าก็จะมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใต้สถานี บี อาร์ ที นะครับผมก็จะมีต้นไม้แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับมาถึงแล้วสถานี บี อาร์ ที เป็นสถานี บี อาร์ ที สถานีอาคารสงเคราะห์นะครับผมจุดนี้ นี่ทางขึ้น บี อาร์ ที นะครับ มาขึ้น บี อาร์ ที อยู่จุดนี้ นะครับว้าวทุกคนจุดนี้เขาจะทำเป็นแบบ มีรูปปั้นเยอะเลยทุกคนมีทั้งปลา มีทั้งแบบ มีรูปปั้นคนนะครับผมมีเต่าด้วย นะครับ ว้าว ก็ถือว่าทำเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจุดนี้สามารถมานั่งได้นะครับ มาเดินฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเนี่ยเฟส เฟสแรกนะครับผม โอ้ทุกคนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้นมงต้นไม้ดูดีกว่าฝั่งนู้นทุกคน นะครับเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรอดไหมนะครับ ผมว่าน่าจะรอดจะหรอกถ้ามีเจ้าหน้าที่นะครับผมมา รักษา เป็นประจำเลยนะทุกคนมารดน้ำนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกอยู่ละ แต่มันก็จะมีพวก เอ่อเขาเดินท่อมานะครับผมน่าจะเป็นท่อน้ำนั่นแหละ อาจจะเป็นแบบ รดน้ำอัตโนมัตินะทุกคน ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า เขาจะเปิดไฟอ่ะนะครับ เป็นไฟแบบหลายสีเลยนะครับผม แล้วก็ต้นมงต้นไม้นี่ เยอะมากก่อนเยอะมากจริงๆสวยเลยล่ะครับ จุดนี้ก็จะมี รูปปั้นอีกนะครับผม มาเรามาดู อันนี้ทุกคน ทุกคนเดินไปต่อนะครับผมจนไปถึงนั่นแหละ ตรงเฟสแรกนั่นแหละนะครับผมประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ ให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศนะครับผมสองฝั่งคลองนะครับว่ามีพวกต้นไม้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ เยอะจริงทุกคน นี่ครับผมจุดนี้เป็นอุโมงค์เลยนะครับผม เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย สวยมาก ถึงแล้วทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นเฟสแรกนะครับผมที่เปิดมาแล้วหลายปีแล้วทุกคน สวยจริง อ่ามาถึงแล้วนะครับผมนี่คือ เฟสแรกนะครับผม นี่คือเฟสแรก โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ